คุณตื่นนอนในเช้าวันหนึ่ง แล้วดูข่าวพร้อมจิบกาแฟยามเช้า นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนั้น พวกเขาทำมันอีกแล้ว ผู้ประกาศข่าวในทีวีตะเบงเสียง ไม่กี่วันก่อนมีการเผยแพร่รายงานว่า ดวงจันทร์กำลังเคลื่อนตัวออกห่างจากวงโคจรของโลกมากขึ้น โดยมีระยะห่างเพิ่มขึ้น ห้า เซนติเมตรต่อปี ในช่วง สองพัน ปีที่ผ่านมา ดวงจันทร์ลอยห่างออกไปรวม สองร้อยหกสิบ ฟุต ระยะห่างนี้ไม่น่ากลัวอะไร แต่ข่าวดังกล่าวยังทำให้ผู้คนตื่นตระหนกและเป็นกังวล ผู้คนรวมตัวกันทั่วโลก เพื่อพยายามหยุดดวงจันทร์จากการหลุดออกจากวงโคจรของโลก ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วดวงจันทร์ไม่เคยออกจากวงโคจรเลย เป็นเวลากว่าพันล้านปี แต่ทุกคนล้วนมุ่งความสนใจไปที่ประโยชน์ในอดีตของดวงจันทร์ เป็นที่ประจักษ์ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้คงไม่เกิดวิวัฒนาการหากปราศจากดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีอิทธิพลทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง และคอยควบคุมโมเลกุลในชั้นบรรยากาศ หากไม่มีดวงจันทร์ก็จะไม่เกิดวิวัฒนาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิวัฒนาการของมนุษย์ ดังนั้นด้วยความชื่นชมดวงจันทร์ กลุ่มคนชั้นนำจึงสั่งให้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดคิดวิธีแก้ปัญหาเพื่อผลักให้ดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากขึ้น เครื่องยนต์ขนาดมหึมาถูกสร้างขึ้นบนส่วนที่มืดของดวงจันทร์ เครื่องยนต์นี้ถูกจุดชนวน และแรงขับเคลื่อนของเครื่องยนต์พยายามจะดันดวงจันทร์ไปข้างหน้า แต่พลังงานเริ่มต้นแรงไม่พอที่จะผลักดวงจันทร์ เครื่องยนต์นี้กลับทำให้แกนของดวงจันทร์เอียง และหมุนช้าๆ ขณะที่ดวงจันทร์หมุนไปรอบๆ นักวิทยาศาสตร์ก็รีบดับเครื่องยนต์ก่อนที่เครื่องยนต์จะทำงานเต็มกำลัง เนื่องจากดวงจันทร์กำลังออกนอกเส้นทาง กลุ่มผู้มีอำนาจไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และสั่งให้นักวิทยาศาสตร์ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ต่อไป นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเกิดการคำนวณผิดพลาด และไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความกังวลของนักวิทยาศาสตร์ถูกมองข้าม และพวกเขาก็ได้แต่เฝ้ามองกำลังของเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้น เครื่องยนต์ค่อยๆผลักดวงจันทร์ ระยะห่างลดลง แต่เนื่องจากคำนวณเวลาผิด มุมที่เล็งเลยทำให้เกิดโกลาหล แรงขับและแรงโน้มถ่วงจากโลกทำให้ดวงจันทร์โคจรตามวงโคจรในระยะห่างที่ลดลง แต่เนื่องจากแรงผลักเริ่มต้นในมุมที่ผิด ดวงจันทร์จึงออกห่างจากโลก เคลื่อนไปไกลจากวิถีของมันอย่างรวดเร็ว ไปในเส้นทางที่ออกจากวงโคจรโดยสิ้นเชิง เมื่อคุณรับประทานอาหารเช้าเสร็จและปิดทีวี คุณออกไปดูดวงจันทร์ข้างนอก มันอยู่สูงเหนือขึ้นไปบนท้องฟ้า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ประกาศข่าวต้องพูดเกินจริงแน่ๆ คุณไปทำงาน ประเด็นของดวงจันทร์ตอนนี้เอาไว้คิดที่หลัง แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริง การที่ดวงจันทร์อยู่ห่างออกไป จะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณยังไงล่ะ ตอนเช้าคุณรู้สึกปกติดี แค่อีกวันที่สำนักงาน ปรากฏว่าในช่วงพักกลางวัน คุณมุ่งหน้าไปที่เมือง และสังเกตว่าลมกำลังพัดแรงขึ้น แรงขึ้นและเย็นลงเรื่อยๆ คงเป็นพายุที่ใกล้เข้ามา คุณรีบมองไปที่ดวงจันทร์ มันดูเล็กลง ประมาณครึ่งหนึ่งของเมื่อเช้านี้ แต่นี่มันเที่ยงแล้ว ดวงจันทร์ควรมีขนาดเท่านั้นละมั้ง หลังจากที่คุณทานอาหารที่ร้านอาหารเสร็จแล้ว คุณออกมาและพบว่าข้างนอกมืดลง ลมแรงกว่าตอนแรกมาก แต่ไม่มีเมฆฝนบนท้องฟ้าผู้คนตามท้องถนนต่างชี้ขึ้นไปบนฟ้า ตกใจกับอะไรบางอย่าง อาจเป็นสุริยุปราคา ขณะที่ผู้คนเริ่มวิ่งไปตามถนนอย่างบ้าคลั่ง คุณมองขึ้นไปข้างบนและไม่เห็นดวงจันทร์ คุณตัดสินใจกลับบ้านในวันนั้นด้วยความสับสน พอถึงบ้านคุณก็เปิดทีวี ผู้ประกาศข่าวซึ่งตอนนี้ดูเหมือนขึงขังกว่าเมื่อเช้า อธิบายว่าดวงจันทร์ได้ออกจากวงโคจรของโลกไปแล้ว และกำลังลอยไปที่ไหนสักแห่งในอวกาศ การสูญเสียดวงจันทร์หมายถึงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ขณะนี้มีแสงแดดเพียง หกถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวัน และจะมีจำนวนวันมากกว่า หนึ่งพัน วันต่อปี ฉันจะได้ทำงานแค่ครึ่งวัน คุณพูดอย่างตื่นเต้น ชูแขนขึ้นไปในอากาศ การไม่มีดวงจันทร์ทำให้โลกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แรงดึงดูดของดวงจันทร์คือสิ่งที่ช่วยโลกอยู่ในตำแหน่งที่มุม ยี่สิบสามจุดห้า องศา เพื่อคงรูปแบบสภาพอากาศ และวันปกติที่เราคุ้นเคย ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์พวกนี้ทำให้คุณสับสน คุณจึงออกไปข้างนอกเพื่อยืนยันว่าไม่ได้ถูกแกล้ง สัปดาห์การทำงานที่สั้นลงดูเป็นเรื่องดีเกินกว่าที่จะเป็นจริง เมื่อคุณมองออกไปบนท้องฟ้า คุณสังเกตเห็นดวงดาวสว่างไสวกว่าที่คุณเคยเห็น คุณสามารถเห็นเค้าโครงของทางช้างเผือกได้อย่างชัดเจน ดวงดาวมีจำนวนมากกว่าที่คุณจำได้ และดาวศุกร์ส่องสว่างกว่าดาวทั้งหมดมาก เป็นภาพที่สวยงาม แต่คุณไม่แน่ใจว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนที่สว่างไสวกว่านั้น คุ้มค่าที่ดวงจันทร์จะหายไปหรือไม่ คุณไม่เคยสนใจดาราศาสตร์มาก่อน คุณจึงตัดสินใจเข้านอน เป็นเรื่องที่ดีที่จะปรับให้เข้ากับวัฏจักรกลางวัน และกลางคืนรูปแบบใหม่ คุณตั้งนาฬิกาปลุกไว้สองชั่วโมง น่าจะนานพอ คุณพูดกับตัวเองอย่างมีความสุข พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ อย่างไรก็ตามคุณต้องตื่นแต่เช้า เพื่อไปเล่นกระดานโต้คลื่น จะต้องไปโต้คลื่นน้ำที่ขึ้นสูงให้ได้ คุณตื่นนอน เก็บของ และขับรถไปชายหาด ข่าวทางวิทยุอธิบายถึงปัญหาเกี่ยวกับการที่โลกไม่สามารถป้องกันดาวเคราะห์น้อยได้ เนื่องจากในตอนนี้ไม่มีดวงจันทร์ จากนั้นพวกเขาก็พูดถึงปัญหาเกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลง เกี่ยวกับการที่ระดับน้ำขึ้นน้ำลงในตอนนี้มีระดับเพียงหนึ่งในสามของระดับน้ำในอดีต คุณไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อคลื่นอย่างไร อาจหมายความว่าคลื่นจะใหญ่ขึ้น คุณจอดรถที่ชายหาด คว้ากระดานของคุณ แล้วมองไปยังจุดที่น่าโต้คลื่น มันควรจะเป็นช่วงน้ำขึ้น แต่ทะเลกลับอยู่ไกลกว่าปกติมาก คุณไม่ย่อท้อกับอุปสรรคที่ต้องเดินไปยังคลื่น หลังจากเดินอย่างกระตือรือร้นไปตามเกลียวคลื่นมาเป็นเวลานาน อารมณ์ของคุณเปลี่ยนทันทีเมื่อคุณไปถึง คุณจ้องไปที่เกลียวคลื่นเล็กๆอย่างว่างเปล่า คุณอารมณ์เสียแล้วขับรถกลับบ้าน ขณะขับรถคุณฟังข่าวและให้ความสำคัญกับข้อมูลมากขึ้น แทนที่จะมีฤดูกาลที่มีแบบแผน ตอนนี้มีเพียงรูปแบบสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน ลมจะเร็วและแรงขึ้น ทำให้เกิดพายุที่รุนแรงขึ้น และในบางที่สภาพอากาศจะหยุดนิ่ง ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ บริเวณเส้นศูนย์สูตรจะไม่ร้อนตลอดเวลาอีกต่อไป ขั้วโลกก็จะไม่หนาวตลอดเวลาอีกแล้ว ความลึกของน้ำลดลง น้ำขึ้นน้ำลงจะปรับตามแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์เท่านั้น ซึ่งทำให้น้ำขึ้นน้ำลงลดลงเหลือหนึ่งในสามของความลึกก่อนที่มีดวงจันทร์ ระดับความสูงของน้ำทะเลทั่วโลกจะเปลี่ยนไป ขั้วโลกที่หดตัวลง และปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงบริเวณรอบศูนย์สูตรจะเปลี่ยนไป ดวงจันทร์เคยควบคุมน้ำขึ้นน้ำลง และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามกำหนดเวลา ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการช่วยสิ่งมีชีวิตบนโลก สิ่งมีชีวิตใต้น้ำทั่วโลกต้องอาศัยอยู่ในน้ำตื้น วงจรชีวิตของจุลินทรีย์ที่สำคัญผิดเพี้ยนไป คุณคงไม่เคยจินตนาการว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำขึ้นน้ำลงที่ดูเป็นเรื่องธรรมดาจะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนับพันล้าน ฝนและหิมะที่มีอยู่ทั่วโลกไม่สามารถตกได้อย่างที่เคย เป็นสภาพอากาศรุนแรงขึ้น ร้อนขึ้นเป็นเวลานานในบางที่ และเย็นลงในส่วนอื่นๆของโลก เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปี ทะเลทรายที่แห้งแล้งจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเหล่านี้ทำลายวัฏจักรตามธรรมชาติของทุกสิ่งที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ดวงจันทร์ไม่เพียงมีอิทธิพลกับน้ำขึ้นน้ำลงและสภาพอากาศเท่านั้น แต่ดวงจันทร์ยังเคยดึงโมเลกุลภายในชั้นบรรยากาศเนื่องจากมันเคลื่อนไหวด้วย การเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ขัดขวางโมเลกุลทำให้เกิดอุปสรรคสำหรับวิวัฒนาการในอนาคต คุณกลับถึงบ้าน อารมณ์เสียหลังจากรู้ข่าวที่ทำให้ท้อใจ ไม่ใช่แค่คุณไม่สามารถเล่นกระดานโต้คลื่นได้อีก แต่ทุกชีวิตบนโลกจะเปลี่ยนไป ยุคแห่งการทำลายล้างได้เริ่มขึ้นแล้ว ในปีถัดมาพืชและสัตว์ต่างๆ จะเปลี่ยนไปเพื่อปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่นี้ สัตว์อพยพที่เดินทางไปยังทุ่งหญ้าเขียวขจีจะไม่พบอะไรเลย นกจะสับสนกับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด สัตว์ที่จำศีลจะเข้าและออกจากที่พักพิงในเวลาที่ผิดเพี้ยน และพืชพันธุ์จะต้องดิ้นรนเพื่อเติบโตเมื่อขาดแสงแดด สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนไม่สามารถมองเห็นได้หากปราศจากความช่วยเหลือจากเงาสะท้อนของดวงจันทร์ แม้ว่าดาวศุกร์จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่สว่างที่สุดเมื่ออยู่ในความมืด แต่ก็มีความสว่างเพียงเสี้ยวเดียวของดวงจันทร์เท่านั้น สัตว์กินเนื้อที่ล่าสัตว์ในตอนกลางคืนไม่สามารถหาเหยื่อได้ จึงเป็นโอกาสให้สัตว์ขนาดเล็กเจริญเติบโตได้ แม้ว่าชีวิตบนโลกจะเปลี่ยนไป แต่โลกก็ยังคงอยู่ แต่การปรับเปลี่ยนอย่างกระทันหันจะกลายเป็นบททดสอบของทุกชีวิต เมื่อเวลาผ่านไป การได้เห็นว่าสายพันธุ์ใดได้ปรับตัว และพัฒนานั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก โลกที่หนูและหนูบ้านจะโดดเด่นมากขึ้น เนื่องจากความสามารถในการปรับตัวของพวกมัน ที่สามารถสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่โดดเด่นขึ้นมาได้ ในช่วงวิวัฒนาการหลายล้านปี ลูกหลานของพวกมันจะเพิ่มขึ้น เราสามารถมองเห็นสัตว์กินพืชขนาดเท่าควายป่า ข้ามผ่านที่ราบ และหนูขนาดเท่าเสือเดินเตร่อยู่ในป่า หนูที่เลี้ยงต้นไม้ที่มีแขนยาว อาจแกว่งไปมาท่ามกลางกิ่งไม้ สัตว์อื่นๆอาจจะย้ายไปอยู่ในทะเล แทนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพื่อกินสิ่งมีชีวิตในน้ำ หนูนักล่าที่มีตากว้าง อาจมีลักษณะคล้ายคลึงกับค้างคาว โดยใช้ความสามารถในการกำหนดที่ตั้งวัตถุด้วยเสียงสะท้อน กลายเป็นผู้พิชิตในคืนที่มืดมิด สายพันธุ์ใหม่ๆที่จะโผล่มาจะถูกมนุษย์จับตามองอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าตอนนั้นเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม